จุฬา มหิดลเปิดภาพสองคนดัง เรียนจบแพทยศาสตร์ ขึ้นแท่นคุณหมอป้ายแดง เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของวงการบันเทิง และเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะในปีนี้มีสองคนดังอย่างหมอมิน มีน กามิกาเซ่ และหมอฟรัง นรีกุล ที่เรียนจบพร้อมทั้งเข้ารับประกาศนียบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมทำงานช่วยเหลือสังคมอย่างเต็มที่ โดยหมอมินจบคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล ส่วนหมอฟรังนั้นเรียนจบจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพ่วงด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง บอกเลยว่าทั้งคู่นั้นเก่งไม่แพ้กันเลยค่ะ ทางเราขอแสดงความยินดีกับสองคุณหมอด้วยนะคะ